เดี๋ยวไปซื้อต้นไม้
ไปซื้อแค่ป้าเขาได้นะคะอาจารย์
อ๋อมีแค่ขายเหรอ
มีแค่มีไม้ค้ำยันมีทุกอย่าง
กูจะไปทำอะไรวะแค่
นี่ก็ไปต่อเลย
ซื้อต้นไม้ไง
2 ล้านนะคะ
เขามีหลายอย่าง
มีไม้ค้ำต้นไม้มีอะไร
เออ เดี๋ยวเดินไปดู
2 ล้านนะคะ
เดี๋ยวเดินไปดู
จะให้ต้นไม้
อาจารย์เดินสุดนู่นเลยนะเพราะว่า
เดี๋ยวเดินไปดู
FC เยอะเดิน
ร้านใหญ่เหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยไม่ใหญ่เนี่ยตรงเนี้ยแหละเดินที่สุดเลย
ได้
หลายร้อย บอกอยู่เนี่ยระวังโดนเขาเปี้ยงอะไรมา
นี่ช่วยกันห่อนะที่เหลือเนี่ยห่อใส่กล่องไว้เลย
รอ
ใครจะถ่ายมั่งแม่มา
อ๋อ
เดินไป ไม่
กูจะให้มึงดูอะไรกันเนี่ย
หายเลย เดี๋ยว
นี่คือบนต้นไม้นะ
จำปีค่ะจำปีประกาศขายด้วยอาจารย์
มันหลับแบบหลับสบายเหมือนที่
จำปีช่างแข็งแรงย้อนขายต้นไม้ให้แม่
นี่คือหมานอนอยู่บนต้นไม้นะมึงนี่คืออยู่บนต้นไม้นะ
ไหนแบบว่าที่นอนแบบ
แล้วมันนอนอยู่บนต้นไม้อะนะ
นอนอย่างสบายด้วยอ่ะ
มีสองสามตัวก็นอนอยู่บนต้นไม้เหมือนกันอาจารย์
แล้วมึงดูขาห้อยเห็นไหมน่ะ ขาห้อยอะนะ บนต้นไม้เลยนะมึง
ไม่ตื่นอาจารย์หลับสนิทอ่างห้อย
เขาบอกว่าถ้าเดินไปใกล้มันจะลงมา
ไหนไง
เนี่ยอยู่บนต้นไม้มึงเนี่ย
ย้อนมากินข้าวก่อนสิ
แม่จะใส่ไม่หมด
มึงดูความกวนตีนมันขึ้นไปนอนบนต้นไม้ สบายคือหมา อีหมีไม่ขึ้นต้นไม้
หมีกลัว
กว่ามันจะขึ้นบ้านไม้อาจารย์ได้ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ไม่กล้าขึ้นมันกลัว
หมีที่เป็นอะไรไม่รู้
มันเป็นหมาขี้กลัวขยับเก้าอี้นิดนึงมันก็วิ่งหนีเพราะมันเคยโดนราวตากผ้าล้มทับ
อ๋อไม่แต่เขากลัวทุกอย่างบนโลกใบนี้นะ
ใช่อะไรก็ตามที่ทำท่าจะล้นใส่มันได้มันจะไม่เอาเลยมันกลัว
รถไม่โคกลัว
ใช่มันกลัวมออะไรแบบทำเสียงกึกกักกึกกักเพราะมันเคยโดนราวตากผ้าล่วงใส่แล้วมันเสียงดังไง มันเคยโดนครั้งหนึ่งมันขยาบไปเลย
เจออาจารย์ทีไรนะเหมือนไส้ ที่เกือบบนตัวอาจารย์ไง
ใช่มันระแวง
ไม่เจออาจารย์มันแบบ ไว้ใจ
ปลอดภัยเนาะอยู่กับอาจารย์
ที่มาของคำว่าปีกวิเวกนี่หมาเนี่ย
อาจารย์แหวะดีๆหน้าหนูก็ไปอยู่
เอ้ย
แล้วดูมันนอนจริงจังมากเลยอ่ะ
ไม่
แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าคนนี้เหรอ
ไปไม้ ถ้าอาจารย์บอกว่าปีกวิเวกบนต้นไม้
ไม่แก้แล้วเดี๋ยวคนบอกอ๋อคนนี้เหรอ
เอาอยู่ในซอกไม้พอดี
มานี่มานี่มานี่
ยังอยู่ใน
หมา
มาต้องเรียกมา
นั่นมันขยับแล้วเห็นไหม
อาจารย์
ต้องเรียกชื่อมันนะ
แล้วยังแหวกให้เห็นเต็ม
อาจารย์เรียก
หมาแล้วดูเลยหน้ามันซุกโคนกิ่งต้นไม้เลย แล้วดูขาดิตูดโผล่ตูดลอยอะ
ที่หมีมันกอด
มึงเห็นมันตูดมันลอยอยู่นั่นน่ะ
แล้วมันเอาปากจุ๊บขอบเสื้อ
หมา
เหมือนเด็ก ใช่อ่ะ มันก็จุ๊บจุ๊บเหมือนเด็กอ่ะ
ดูดิถ่ายรูปมันไว้หน่อยนะ ตูดลอยไปไหนตัวไหนนะดูดิ
อาจารย์จะส่งประกวดเหรอคะ
ตลกดี
ปีใหม่นี้เล่นเกมกันนะอาจารย์ส่งประกวดภาพ
ชื่ออะไรวะหมา ฮะ อินดี้
ดี้สมชื่ออะไร
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วย
อินดี้ อินดี้ นี่เขาเดินมาละ
อินดี้ยังอยู่
เออ
หมากูยังมองเลย
อินดี้
วันนั้นไป
แม่เอาแม่
จ้าสาธุจ้าสาธุ อินดี้ อินดี้
ใครกลับออฟฟิศบ้างเนี่ย
มึงดูมันมึงดูมันมึงดูมันเริ่มยืนน่ะ
เนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวตอนบ่าย
ไม่ใช่หลังบ้าน
ต้มนี่ด้วย
ใช่
เกาเหลาเนี่ยได้เอาผักออก
หมีอ่ะ
เอาให้แม่นะ
ตั้งแต่กูมานะมันนอนอยู่คุณนึกว่าใครเอาตุ๊กตาไปเสียบไว้
หมีคะ
มึงดูมันมีมุมนอนของมันเห็นป่ะ นั่นน่ะมันมีมุมนอนของมันน่ะแล้วมันก็นอนอยู่ได้เห็นไหมล่ะ
ไม่มีหลักฐานค่ะ ไม่เอาถุงมา
ข้างห้องน้ำตรงนู้นมี
อยู่บนต้นไม้เหมือนกันเหรอ
อ้นให้อาจารย์ดูก่อน ระดับ
ไปเอากล่องเรียนกล่องแล้ว
อีแมวตัวนี้ก็น่ารัก ไอตัวนี้ล่ามโซ่ไว้เหรอ
ครับล่ามโซ่ไว้
อ๋อแต่ไอตัวนี้ต้นไม้มันเตี้ย โอ้ ดัดจริตมาก เดี๋ยวพาไปดูหมา YouTube ไม่ต้องดูแล้วกันนะดูเฉพาะ Facebook พอ Face ขี้เกียจหิ้ว
ปาหน้า พออาจารย์นั่นเด็ก
TikTok พอแล้ว ออกไปทางไหนอ่ะ
อาจารย์จะไปไหนอาจารย์ระวังนะ
หมา
อาจารย์ไปหาอินดี้
อาจารย์จะไปดูตัวดำ
ใส่ you want to poo poo right
ฮะ
อาจารย์
What do you want?
อีตัวนี้ฝ่านคว้าหน้าฝ่านฟ้าหน้าดำมากเลยดูดิ มึงดูนี่อยู่บนต้นไม้จริงๆกูไม่ได้ตอแหล นี่มึงดูไอ้ตัวนี้ก็นั่งฝ่ายห้างนี่ นี่มึงดูเขานั่งฝ่ายห้างนะจ๊ะดูเท้าแขน ตอแหลมากนั่งเท้าแขนดู ไม่มองกูด้วยนะเฮ้ย หันมามองหน่อย นี่มันขู่กูอยู่แต่มันไม่มองกูมึงดูมันเมิน นี่มองหางตาใช้หางตาในการมองแล้วนะ นั่งเท้ากันนี้หันมามองเลย อีสันขวาน ว่าจะหันมามองได้ดูเท้าแขนเท้าแขนไฟห้าง มานั่งเท้าแขนไฟห้างดู เห่าแบบไม่มองได้นะจ๊ะ นี่มึงดูสันดาน
เขาแบบเชิดใส่ครับอาจารย์
เห่าแบบเชิดแบบมึงดูหมาเมินน่ะ เฮ้ย มึงยิงล่ะให้อีดำ อีสันดาน เห่าแบบไม่มองหน้านะมึงนี่ธรรมดาที่ไหน นี่ดูไอ้ตัวนี้นี่ ไอ้ตัวนี้น่ารัก ไอ้ตัวนี้ขี้เล่นนี่ ดูกระดิกหางดอกแดกดอกแดกอีตัวเมื่อกี้นี่ไม่สนใจใครเลย
ตัวนั้นนอนอยู่ข้างล่างครับอาจารย์ นู่นตัวนู้นครับมีอีกตัวนึงครับ ห้องน้ำที่ยังเขาพัฒนาแล้ว
มาที่นี่เขานอนบนต้นไม้ ไอ้ตัวดำชื่ออะไร อ๋อชื่อดำ ก็เรียกอีดำถูกต้องแล้วอีนี่ชื่ออินดี้ ตัวเมียเหรอ กัดไหมตัวเนี้ย ตัวไอ้ดำล่ะ
อาจารย์นี่ไงมันไม่กัดนี่ไง
ทำไมไอ้ดำมันดุอ่ะ
เล่นได้นี่ครับมาเร็วเนี่ยมันเป็นมิตรอาจารย์
มือด้วยอาจารย์ให้มือด้วย
มันกินอันนี้ไหมอ่ะไปเอานั่นมาให้มันกินนะไป ขอมือ ขอมือมาแล้ว
สวัสดีครับกันสวัสดี
ขอมือ
สวัสดีกันเนี่ยสวัสดีเด้อ สวัสดีแล้วแล้ว
ต้องล่ามไม่ล่ามมันวิ่งเดี๋ยวรถชนนะ
อ๋อคือกันไว้
ต้องล่ามไว้เดี๋ยวมันวิ่งออกถนนครับอาจารย์
เพราะแมวโดนรถชนไปแล้ว
ที่ต้องล่ามเพราะว่ากัน
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้อยู่บนต้นไม้
โอ้ ตัวนี้กัดปะ
จริงๆมันก็อยู่นะอาจารย์ ดูร่องรอย
อ๋อ
มันดูร่องรอยไปขึ้นบนต้นไม้ไป
มีผ้าด้วยนี่
โน่นไปโน่นไปหาอาจารย์โน่นไป สวัสดีครับกันสวัสดีครับกันเร็วๆสวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับ
นี่ขึ้นนี่ไหม นี่
เอาขึ้นมาขึ้นมา
นี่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  นี่นี่นี่ขึ้นนี่ ขำมีดำอ่ะ
โอ้มาค่ะ
มาที่นี่นอนบนต้นไม้ โอ้มะขามเต็มเลยเนี่ย เปาะหมดแล้ว
ใช่ ในตลาด อาจารย์ข้องใจอีดำแน่เลยครับอาจารย์ข้องใจอีดำแน่เลย
มึงดูเขานั่ง
ใจ
มันคาใจใช่ไหม
ดำ มัน ดำ
ดูท่านั่งมันดิ
ถ้านั่งแบบไอ้นี่มาก
คุณนายมากอะครับ
สแมนแตนมากครับ
โอ้ยตรงนี้มันมีน้ำอ่ะเนี่ยน้ำมัน เจิ่งอยู่
ดำกัดป่ะ กัดป่ะดำ
ไม่กัดสักตัว
ทำไมตัวนี้มันเห่าอ่ะ
มันเห็นแปลกคนแปลกอาจารย์
ทำไมตัวอื่นไม่เห่าอ่ะ
เห่า
เอาแล้วมันกัดไหมเนี่ย จริงเปล่า
ไม่กัดหรอกอาจารย์ลองเอาจี้ ไม่กัด ดำยา พี่เข้าห้องน้ำได้นะคนเยอะขนาดนี้ดีนะมันก็
ไม่กัดมึงดูสภาพไม่กัด นี่คือสภาพหมาไม่กัด
จะมาห้องน้ำอีกอุตส่าห์เอาม่านกั้นไว้สาว
อะไร นี่สภาพหมาไม่กัดอาจารย์
พี่หมีลองไปลูบหัวมันสิ
ฮะ
เชื่อไม่กัด
ไม่โอเค เราต้องถามว่าคลินิกแถวนี้อยู่ใกล้ป่ะ
ใกล้สุดกี่ใกล้สุดตรงไหน
หาก่อน
แล้วดูมันนอนดิตัวกลมปุ๊กเลย นอนอยู่ใต้ต้นมะขาม อีตัวนี้หมาตลก
สดหมา
อีตัวนี้นอนสูงสุด
อาจารย์
ไอตัวนั้นก็นอนบนต้นไม้ป่ะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจอาจารย์
สวัสดีสวัสดีอาจารย์ตัวนี้มันเป็นหมาเด็กดีค่ะ
หมาตัวเมีย
หมาเด็กดี
ไอตัวนู้นก็น่ารักไอตัวนั้นก็ดี
เหรอ
ไอตัวนู้นขี้เล่นมากเลยกระโดดเลย
เอามาแบบมาสวัสดีสวัสดียามาสวัสดีแล้วสวัสดี พอแล้ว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 เป็นเด็กดีนะคะ ผู้หญิงเหรอมันเป็นผู้หญิงนะอาจารย์
ผู้หญิง นุ่งต้องไปเรียกไอตัวนู้นไอตัวนู้นน่ารัก
พอแล้ว ตัวนู้นมันเชื่องไหมอาจารย์
เชื่อง
อุ้ยดูหน้าตามันน่ารักนะอาจารย์
เหมือนมันเหมือนไอ้อันเนี้ย
ดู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 ดิ นี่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  ดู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  ความอยากเล่น
นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลงก่อน
ชื่ออะไรนะ
แตงโมชื่ออะไร
ฮะ คัตเตอร์
อ้าวกอดอาจารย์ซะแล้ว อ่า
สตีท
ชื่ออะไร ตัวขาวชื่ออะไร อาจารย์เริ่ม
นั่งลง
โอ้มันขุดจนเป็นรูเป็นหลุมหมดแล้วนะ
นั่ง โอเคมือ ขอมือหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วเร็วสวัสดีครับกัน
ขอมือหน่อย ครับก่อน
สวัสดีครับเร็ว
ครับก่อน ครับก่อน
แตงโมไม่อาบน้ำตรงนี้
นั่งลง
แต่ต้นไม้มันลื่นเนี่ยแสดงว่ามันนอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ขึ้นข้างบนหน่อยอาจารย์
ใช่ แต่ว่ามันน่าจะนั่งไม่สะดวกหรือเปล่า
นั่งลง กินไก่ไหมกินไก่ไหม พี่โยนนี่เลี้ยงทุกอย่างเลยนะเป็ดเปิด ไก่เคย
ทุกตัวเป็นมิตรยกเว้นอีดำ อีดำตับเป็ด
ชอบเกาหลัง ชอบเกาหลัง ชอบ
มีเป็ดด้วยอ่ะ เป็ดเทศได้นะเนี่ย เป็ดเทศ
อาจารย์ค่ะ อ้าวทำไมอ่ะ
ไอตัวนู้นก็ใจดีตัวนู้นขี้เล่น
ใจดีค่ะ
เราไปเล่นกับตัวนู้นตัวนู้นใจดีกว่า
ตัวนู้นใจดีกว่า
ใช่
มันมีผูกอยู่ทุกตัวเลยอ่ะ
ใช่มันขึ้นต้นไม้ทุกตัวด้วย
แต่ตัวนู้นเหมือนจะ ฉลาด
ใช่ขี้เล่นตัวนู้นอ่ะ ไปเล่นกับตัวนู้นด้วย
เอาเหรอ
เออ
เดี๋ยวคุณหมี
อันนี้ชอบเล่นอันนี้ชอบเล่นดูพัตเตอร์ก็ชอบเล่นดูชิปพัตเตอร์
น่ารักมาดูนี่
ไหนมามันดูเนี่ยนะมันกระโดดกระโดดเลยนะ
อาจารย์ไปเลี้ยงไหม
ไม่เอาพอแล้ว
เป็นอะไรทั้งสองสามตัวไหมอาจารย์
อีหมีอยู่ก็น่ารำคาญจะพอแย่แล้ว
ที่เป็นเพื่อนกันสีเดียวกันเลยเนี่ย
เอ้ยแม่มันจะกินต้นไม้
อาจารย์ระวังมันจะคุยเสื้ออาจารย์นะ
เมื่อกี้ดู
ยอนเปลี่ยนอาหารให้มัน
แม่ ไอ้แผ่น
อาจารย์ พี่ยอมมันเอาส้มตำให้หมากิน
หนูไม่ได้เอาให้กิน ผู้ชายเอาให้กิน
แม่
ดู แล้วมีแต่ต้มยำต้มยำทั้งนั้นเลยอ่ะ
ต้มยำ
มันเสียแล้วนะพี่ยอนมันขี้ลาด
ไม่มันไม่กินหรอกมันไม่กินหรอก
แล้วมันเขาขี่ใคร ตายแต่ละตัว
ไอตัวที่อาจารย์รักษาอยู่ตรงนี้ครับ
อาจารย์มันอ้วนมากเลยนะ
ไปแล้ว
อาจารย์ดูมาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หมายความว่าเขาบอกว่ามันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ไปไหน
อ้าวแล้วไอ้อุ้ยบอกว่าเอาไปเลี้ยงแล้ว
ไม่เขายังไปทำกรงอยู่มันอ้วนมากเลยอาจารย์
ตามันบอด
อ๋อตัว
อ้าวสรุปตาบอดแล้วเหรอ
ตาบอดตั้งแต่ทีแรกเลยอาจารย์
เพราะมันขึ้นตานะครับ
ไอตัวนี้ที่รถชนแล้วกรามหัก
ที่อาจารย์หมดค่ารักษาไป30,000กว่า
ตาบอดสองข้างเลยเหรอ
ใช่
มันลามขึ้นตาจ้ะ
ก็มาตั้งแต่ทีแรกอ่ะเพราะว่าเหมือนว่าเขาชนข้างหน้า
เนี่ยนะคนรักษา หมูหยอง
หมูฝอย
หมูฝอย
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวชาโค
หน้าตามันน่ารักอะเนี่ย
น่ารักตัวนี้น่ารัก
แล้วนี่กินข้าวได้ปกติยัง
ปกติแล้วแต่ว่ามีพี่อ่ะพี่ที่รู้จักกันอ่ะเขาจะขอไปเลี้ยงเขาแบบ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่ว่าเขาก็จะเลี้ยงดีกว่าหนูแหละเขาแบบว่าเปิดฟาร์มหนูบอกว่า เอาก็ได้ถ้าพี่เอามันไปดูหนูก็ให้ เพราะว่าแกชอบรับหมาจรอะไรอย่างเงี้ยมาเลี้ยงเลย
แล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
มาเป็นเพื่อนหนูเขามากินข้าวประจำแล้วเขาก็เดินมาเห็นไงเขาบอกว่าขอไปเลี้ยง
แม่ตาบอดทั้งสองข้าง
หนูก็เลยบอกว่าเออเอาไปก็ได้เพราะว่าจะไปทำกรงให้มันอยู่ไงเพราะว่าที่นู่นมันมีเพื่อนไง
จียอนพี่ว่ามันน่าจะเห็นลางๆนะ
เนี่ย
ไม่เห็นเลย
ถ้า
แล้วเอามันออกมาเล่นไหมปกติอ่ะ
หนูว่าจะเปิดมันออกมาตอนที่หนูยังไม่ได้เปิดร้านแล้วตอนเย็นมันก็เดินไปเดินมาเดินชนมันจะเดินตามเท้าคนอ่ะเออมันก็จะเดินเวลาเราเดินไปไหน
ใช่มันตาบอดไงมันชน
ทำไมสีตาเป็นอย่างนั้น
มันก็จะเดิน
ถ้าไม่ได้อาจารย์ถ้าไม่ได้อาจารย์รักษาแล้วตายไปแล้วครับ
มันบอดแล้วไง เออ
เออเรียบร้อย
ผิดไปแล้ว
สงสารกินข้าวได้แล้ว
แต่กินข้าวไม่ได้
นี่
ยาง แม่บังคับ ยาง
อีดำยังไม่เลิกเห่าเลย